แม่โบคะลูกอายุ3เดือน29วันนะคะก็ตีไป4เดือนนะน้องชอบงอแงให้แม่อุ้มนะคะให้คุยด้วยแบบนี้ปกติไหมคะ
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
ตอบค่ะปกติค่ะเพราะว่าอะไรคะ4เดือน1 4เดือนคือยังไงตาเนี่ยเห็นชัดเจนและรู้แล้วว่าเสียงเนี่ยที่เคยได้ยินมาคนนี้คือแม่ชัดทุกอย่างชัดแจ่มแจ้งทุกอย่างภาพไม่ได้มัวสลัวมองทางลางเรือนเหมือนว่างเปล่าแล้วนะคะเนาะคือชัดแล้วก็จะมีความที่แบบด้วยความที่เห็นชัดก็จะมีความที่แบบพูดคุยอ้อแอยิ้มเล้นหัวเราะเอิ๊กอาร์กมือสับจับสับสายไปหมดเลยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือเป็นเรื่องปกติและในขณะเดียวกันก็จะมีความที่ติดผู้เลี้ยงถ้าตอนเกิดมาผู้เลี้ยงคนไหนดูแลเขานะคะได้ยินเสียงเวลาร้องไห้ได้ยินเสียงคนนี้มาปลอบนะคะมาอยู่ด้วยตลอดเลยเขาก็จะมีความที่แบบไว้เนื้อเชื่อใจและติดคนนั้นนะคะเนาะทีนี้คุณแม่บอกว่าคือเนี่ยน้องอ่ะร้องให้อุ้มตลอดเลยไม่อยากให้วางย่าก็บ่นว่าเด็กติด อุ้มลำบากคนเลี้ยงอะไรแบบนี้นะคะตอนนี้แม่เริ่มเครียดแล้วนะคะตอบเลยคุณแม่ไม่ต้องเครียดลูกติดลูกต้องการเรานั่นคือดีแล้วเพราะลูกจะต้องการเราแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งพอลูกทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างได้เขาไม่ต้องการคุณแม่แล้วค่ะแม้แต่กอดหรือหอมบางทีเขาก็ไม่ให้คุณแม่เอาแล้วตอนนั้นคุณแม่จะอกหักมากๆเลยฉันพูดเลยเพราะฉะนั้นในตอนที่นางยอมนะคะคุณแม่กอดหอมกับลูกไว้ได้เลยเวลาที่เรากอดหอมอุ้มนะคะแล้วก็อยู่ด้วยในทุกๆครั้งที่ลูกแบบว่ารู้สึกว่าชีวิตเขาไม่ปลอดภัยเขาร้องไห้จะทำให้เด็กคนนั้นเชื่อใจเราเชื่อใจโลกนะคะเนาะโอเคไหมมันเป็นความอบอุ่นทางใจตามองไม่เห็นนะคะแต่เด็กสัมผัสได้จ้านะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือถ้าคุณย่าพูดก็บอกแค่ว่าอ๋อขอบคุณมากค่ะแค่นั้นไม่ต้องโต้ตอบซีโร่ลาบขอบคุณค่ะแค่นั้นจบโอเคไหมคะโอเค